เพื่อนแดง อันนี้คือปั่นอะไรครับ เพื่อนเอ๋
ปั่นรากผักชี
เพื่อจะไปใส่
เพื่อไปใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวครับรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับ
เพื่อจะ เพื่อจะไปใส่น้ำซุป
ใช่ใส่น้ำซุป
ใช่ใส่น้ำซุป
ครับ
เพิ่มความหอมละมุน
ใช่ใช่ลาก
ถึงหน้าปากซอยเลยครับ
ปาดหน้าปากซอย
ยิกยิก
<laughs> หน้าปากซอยยิกยิกอ่า มีรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับ
หอมเนาะ กระเทียมสด
กระเทียมสด
ซึ่งที่อื่นไม่ค่อยใส่ครับ จะโยนรากผักชีเป็นเป็นรากลงไป
อืม
โยนลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวอันนี้เราปั่นละเอียด
อีกสัก โอ้ส่วนมากเขาจะเป็นเป็นรากผักชีทุบแล้วก็โยนลงไปนะหม้ออันนี้เราปั่นละเอียด
ครับใช่เรา เราปั่นเลยครับ ความหอมจะได้ออกมา
อืม มันจะได้กลมกลืนกับน้ำซุปพูดง่ายเถอะเนาะ
ใช่ใช่อร่อยถึงวันพรุ่งนี้ ยิ่งน้ำเหลือวันพรุ่งนี้มาต้มใหม่ยิ่งอร่อยครับ
แล้วอ่ากระดูกที่เหลือผมขอไปเกลียหมาได้ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
ประมาณหนึ่งนาที
ถามว่าละเอียด
อืม
ละเอียดก็
ประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาที ไม่นานไม่นาน อ่า ประมาณหนึ่งนาทีเสร็จเสร็จประมาณหนึ่งนาที แล้วไปเทใส่น้ำซุปไหนดูสิ
ครับผม
อีกทางที่เพื่อน
เรียบร้อย
โอ้เทให้มันผสมแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ผสมแล้วมันก็จะดูน่ากินอร่อยมาก
ครับ แล้วก็ปิดฝาคราวนี้
แล้วก็ให้มันให้มันเดือด
ปล่อย อ่าให้มันเดือด
เปลือกมันก็จะหอม
อืม
แล้วก็มนุษย์ ค่อยมามนุษย์ทีหลังครับ
คือ มนุษย์คืออะไรครับ
คนครับ
โอ้คนคนที่แปลว่าโคเลด้วยเหรอ
โคลี
สำหรับพี่น้องของเพื่อนของดนายด้านเราแล้วก็พี่เอนะครับ มาอุดหนุนกันเด้อเพื่อนเด้อเชียวเว้ยหมูถ้ามาหากินมึงมาอุดหนุนหมูย่ำนี่ ไม่รู้จะอุดหนุนหมูตอนไหนแล้วทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ
อย่ามาตอนตีหนึ่งนะครับ หมดแล้ว
ที่หนึ่งจะมานะครับ เพราะว่าพ่อค้ารอยแล้ว อยู่อยู่ไสก็เอ๋เอาสัตว์ทะเลทำเลทำเล
ทำเลเซเว่นดงเค็ง
ติดถนนใหญ่เลยแล้วเนี่ย
ทาง ติดถนนใหญ่ ทางออกขอนแก่นนะครับ
อืม
ใกล้จะถึงโกลบอลเฮาส์ครับ
เนี่ย อ๋อนี่ไง นี่เซเว่น
ครับ
เซเว่นดงเค็งนะครับ นี่ละ
อีกร้อยเมตรถึงโกลบอลเฮาส์
ครับ
ประมาณ
ครับ มาอุดหนุนกันนะครับเพื่อนๆ
ขาออกนะครับขาออก
ขาออกแต่ว่ามึงขาไก่หน้าผากใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ่าขายรอบดึกเลยครับ ขายตั้งแต่น่าจะประมาณหกโมงแล้วก็สี่ห้าทุ่ม
ถึง ตีหนึ่งถึงถึงตีหนึ่ง
ถึงหกทุ่มตีหนึ่งโดยประมาณแล้วแต่ว่าจะหมดเร็วหมดช้า
บางวันก็สี่ทุ่มก็หมด
ครับ แล้วแต่นะครับ บางวันก็สี่ทุ่มก็เก็บของเร็วหมดเร็ว
เนื้อวันละ ตอนนี้เนื้อวันละสี่โลครับ
ปะทั่ว
เนื้อตุ๋นวันละสี่โล
เนื้อส่วนวันละสี่โลนะครับ มาช่วยอุดหนุนกันนะครับ ไม่รวยหรอกแต่พออยู่ขอพออยู่พอกินก็พอนะเอ๋เนาะอย่ารวยว่ารวยเฮ็ดโตมาถือกว่ะ
เพราะเพราะว่า เพราะว่าสู้กับอาบังอยู่ครับตอนนี้ <laughs> อาบังโทรมาอยู่เมื่อกี้
เนี่ยครับ
ต้องรีบหน่อย
ต้องปั้นยอด
<laughs> เพื่อ
สำหรับพี่น้องของเพื่อนนะครับ มามาอุดหนุนกัน
เผื่อเขาจะให้เพิ่ม
อืม
อืม
โอเคนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะ ขอบคุณครับเอครับ ขอบคุณครับ
ครับ